สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันกับ Bonsai Hunter นะครับในช่วงของการ บันทึกนะครับ วิธีการเลี้ยง เมเปิลนะครับโดยที่เมเปิลนั้นมีค่อนข้างหลากหลายชนิดนะครับแต่ว่าตัวที่รู้สึกเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างปัญหาน้อยในประเทศไทยนะครับก็จะมีไคเดะเมเปิลนะครับโดยที่ไคเดะเมเปิลเนี่ยมีลักษณะพิเศษตรง ใบจะสามแฉกแบบนี้นะครับ ที่บอกว่าเลี้ยงง่ายเนี่ยก็คือง่ายกว่าชนิดอื่นๆนะครับชนิดอื่นก็จะมีหลากหลายนะครับมีทั้ง โมมิจิเดโชโยนะครับโนมูระ หลากหลายมากนะครับเมเปิลนี่แต่ที่เห็นและเลี้ยงแล้วไม่เจอปัญหาในเรื่องของแมลงเชื้อราที่ ค่อนข้างดุดันเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ย ในบริเวณเขตร้อนชื้นเนี่ยนะครับตรงนั้นนี่มีผลอย่างมากเลยครับตัวไคเดะนี่ค่อนข้างอดทนนะครับ คราวนี้นะครับ โดยลักษณะที่เลี้ยงในประเทศไทยนะฮะต้อง ออกตัวก่อนนี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่เลี้ยงมานะครับก็ ไคเดะเนี่ยครับก็ถ้าเลี้ยงในประเทศไทยก็จะไม่ให้ได้โดนแสงแดด โดยตรงหลัง สิบโมงนะครับถ้าหลังนั้นอยากให้มีแสงสว่างมีได้นะครับมีการกรองแสงมีอะไรแบบนี้ใช้ได้นะครับมีสแลนนะครับในช่วงเช้าเนี่ยโอเคนะครับแดดอ่อนๆใช้ได้นะครับ คราวนี้ตัวที่ sensitive กับเมเปิลเนี่ยมีอะไรบ้างมีแสงแดดมีเรื่องน้ำนะครับเมเปิลไม่ใช่บอนไซที่สามารถ อดทนความแห้งนะครับในเรื่องของดินเนี่ยได้ดีเท่าสนนะครับ เพราะว่า ต้องบอกไว้ก่อนเมเปิลนี่ไม่ใช่ evergreen นะเป็น deciduous tree นะครับคือเป็นไม้ที่ผลัดใบได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของน้ำก็สำคัญกับเมเปิลนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงแล้ว มีการแห้งของดินของรากที่มากเกินไปอาจจะทำให้เมเปิลนั้นเสียกิ่งได้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะการเลี้ยงกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับที่เรียกว่ามาเมโชฮินอะไรพวกนี้นะครับ รดไปเถอะครับน้ำนะฮะไม่มีทางรากเน่านะถ้าเราไม่ได้ไปแช่น้ำเนี่ยไม่มีทางรากเน่านะครับดินที่ใช้เป็นดินอะคารามะอยู่แล้วนะครับ นะครับก็จะมีความน่ารักนะมีการใบก็จะเด้งๆแบบที่เห็นนะครับ มีอะไรอีกนอกจากน้ำแสงแดดพูดไปแล้วเรื่องของลมนะครับลมร้อน มีผลอย่างมากนะกับการเสื่อมสภาพของใบนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมเปิลเนี่ยเป็น ต้นไม้ที่ผลัดใบนะครับมีการเปลี่ยนสีสันของใบด้วยนะครับ คราวนี้เจ้าตัวไคเดะเนี่ยอาจจะไม่ได้สีสันสดใสเท่าเพื่อนๆแต่ว่าเนื่องจากความอดทนที่มันมีที่ในประเทศไทยก็เลยเลือกสายพันธุ์นี้ที่จะเป็นบอนไซ ที่เลี้ยงในบ้านเรานะครับ เรื่องของสีสันนะฮะ เรื่องของใบนะครับเรื่องของลมลมร้อนเมื่อกี้ได้กล่าวเอาไว้ ถ้าลมร้อนๆบนปูนบนอะไรพัดผ่านเนี่ยวูบนะฮะ มันก็เท่าที่สังเกตนะครับก็จะใบใบก็จะมีรอยไหม้นะฮะมีสีน้ำตาลขึ้นตามขอบตามปลายนะครับวิธีใช้ผมก็จะใช้การเลี้ยงพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับก็คือว่ามีเรื่องของ ลมเย็นนะครับพยายามให้พื้นข้างล่างเนี่ยเย็นเอาไว้ก็เลี้ยงง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของน้ำฮะการรดน้ำพร่ำเพรื่อที่ใบนะครับก็มีส่วนทำให้ใบเนี่ยช้ำนะฮะช้ำน้ำได้เหมือนกันไหม้ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับระหว่างวันเนี่ยจริงๆรดน้ำตอนเช้านะครับรดน้ำตอนเย็นที่โคนระหว่างวันเนี่ยฟอกกี้สเปรย์ละอองรอบๆบริเวณพื้นที่เลี้ยงเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูกันว่าเอ๊ะเมเปิลเวลาเลี้ยงไปเลี้ยงมา ครับมันก็จะมีการใบก็จะเสื่อมโทรมตามสภาพของมันนะครับซึ่ง โดยสุขภาพโดยรวมของต้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เกิดอาการใบเหลืองนะครับใบไหม้ขอบไหม้ทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันก็เป็นตามวัฏจักรของมันด้วยนะครับมีวัฏจักรของใบแก่และความร้อนเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเร่ง เป็นสิ่งเร้านะที่สร้างให้วัฏจักรของใบของเมเปิลเนี่ยแก่เสื่อมโทรมไว วันนี้เรามาทำการบำรุงรักษาเมเปิลกันสักหน่อยนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะฮะถ้าเกิดเราเจอใบที่ดูเหี่ยวเฉาอาจจะไม่ได้ดูสดชื่นแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่จำเป็นต้องรีบในการตัดใบริดใบออกนะฮะการริดใบแต่ละครั้งเนี่ย นะฮะ ใช้ใช้พลังงานเมเปิลใช้พลังงานพอสมควรในการผลิใบอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะโดยเฉพาะที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยก็จะไม่ทำไม่ทำการริดใบอ่าด้วยตัวเองนะครับก็จะให้มันแห้งมันกรอบแล้วค่อยช่วยช่วยริดใบอีกรอบหนึ่งจริงๆเนี่ยยังมีใบเขียวไม่ได้อยู่นี่จะต้องเลี้ยงไปก่อนครับ การเลี้ยงบอนไซเนี่ยให้เขาสวยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าต้นไม้บางต้นเนี่ยมีวัฏจักรของเขานะครับถ้าเกิดเราไปเร่งไปริดใบไปอะไรเกินความจำเป็นก็มีผลต่อพลังงานต้นทั้งสิ้น ผมสมมุติว่าต้นนี้ใบแก่เต็มที่แดงแห้งกรอบนะหลายๆท่านที่เลี้ยงเมเปิลมาหลายปีจะจะทราบเลยว่าถึงมันมีอยู่ช่วงนึงที่ใบมันจะแห้งกรอบแล้วก็หลุดร่วงไปเองแล้วก็รอใบใหม่ออกมา สมมติผมสมมติว่าต้นนั้นเป็นอย่างนี้กันแล้วกันไอ้ต้นนี้เป็นอย่างนั้นกันแล้วกันนะครับเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถดึงใบออกได้เลยนะครับแต่ว่าเทคนิคที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นการตัดเข้าก้านใบแบบนี้นะครับ นะฮะ จะไม่ได้ริด ที่ขั้วใบนะครับแต่เป็นการตัดครึ่งของก้านใบนะครับ วิธีนี้ที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเลี้ยงที่ใจเย็นนะผมชอบแบบนี้นะครับเลี้ยงไปนะครับแล้วก็ การที่มีก้านเอาไว้นะครับทำให้ เรื่องของท่อน้ำเลี้ยงนะครับที่ยังต้องสื่อสารกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ทางปลายเนี่ยยังคงอยู่นะครับเราไม่ได้ตัด วงจรของท่อน้ำเลี้ยงออกจากก้านใบหรือกิ่งโดยตรงนะครับการที่ทำแบบนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างเซฟเลยนะครับคือว่า กิ่งก็จะไม่แห้งเสียหายได้ง่ายนะครับจะไม่ไม่ค่อยทิ้งกิ่งจากวิธีนี้นะครับ แล้วเมื่อถึงเวลาที่ ใบใหม่ของเขาใกล้จะเริ่มผลินะครับก็จะเริ่ม ขั้วใบที่เป็นเดียวๆแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะก็จะเริ่มหลุดร่วงทิ้งลงด้วยตัวเขาเองครับเป็นการผลัดใบของตัวเขาเองนะครับ ก็ถือว่าถือว่าเป็นเทคนิคที่ผมคิดว่าปลอดภัยแล้วก็ ให้ต้นเนี่ยเขามีเวลาของเขานะครับในการผลัด ในการเลือกเวลาที่เขาอยากจะออกนะครับ จังหวะนี้นะครับถ้าเจอกิ่งเจอจุดที่คิดว่าเอ๊ะยาวเกินยืดเกินไม่อยากเอาไว้ก็ตัดทิ้งครับนะก็ตัดทิ้ง จากต้นนี้ก็จะเห็นนะครับจุดรอยตัดเริ่มเลยนะครับอยู่ที่หัวอันนี้เราจะเลี้ยงทรงเลี้ยงกิ่งถัดไปก็แล้วแต่ชอบเลยครับนะก็ตามเกรดคุณภาพของราคาของมูลค่าของบอนไซเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างและจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับคือเรื่องของยอดนะครับ อ่ะนะครับ ก็จะโป๊ะเลย <laughs> นะครับส่วนใบพวกนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งนะครับทิ้งไปก่อน ครับ เอาละครับตอนนี้เมเปิลเราโป๊ละนะครับจะมีใบเล็กๆน้อยๆบ้างนี่จริงๆผมก็อยากเอาออกแต่ว่าเก็บไว้ก่อนที่ยอดเนี่ย ยอดที่ผมตัดทิ้งได้อ่ะส่วนยอดนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะเลี้ยงเพื่อให้เขามา cover นะครับก็คือเป็นการอมแผลของตัวเขาเองที่เรียกว่า heal healing นะครับถึงอยากเขา heal ด้วยลักษณะของกิ่งที่เลี้ยงเป็น กิ่งยอดตรงนี้นะครับคราวนี้ เราก็อาจจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนดินนะครับก็มาดูกันนะครับ โดยเทคนิคแล้วเนี่ยเมเปิลเป็นไม้ที่ค่อนข้างอึดนะครับอึดมาก มันก็ไม่ใช่พวกพืชตระกูลสนเลยครับที่มีความ เซนซิทีฟในระบบราก นะถ้ามองในแง่ของ สายพืชนะครับที่เป็นเมเปิลตัวนี้นะครับก็จะเป็นในแง่ของ deciduous tree นะครับคือไม่ใช่ evergreen เพราะฉะนั้นเราริดใบทั้งหมดได้เนี่ย ต้นของเขาเนี่ยผลิใบได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดได้ดินดีๆรากเดินดีๆนะครับอ่ะวันนี้เรามา รื้อกัน โอ้โหแน่นมาก นะครับแน่นมาก ผมก็จะใช้กระถางเดิมนี่แหละครับกระถางเดิมเขาสวยมากอยู่แล้วครับ ก็อาจจะใช้จังหวะและโอกาสนี้ในการขัดล้าง <laughs> สักหน่อย นะครับอ่ะมาดูกัน นี่เป็นดินนะครับดินที่ผมได้ เอามาใส่กระบอกนี้ไว้ขออนุญาตขยับเก้าอี้นิดนึงจะได้เข้ามาใกล้ๆนะครับ อ่ะมารื้อดินเก่ากัน ก็จะไม่ได้ใช้ส้อม ที่เป็นตัวโลหะหรือเป็นสเตนเลสนะครับเป็นเหล็กเป็นสเตนเลสพวกนี้มาใช้เท่าไหร่เพราะว่าดินเขาไม่ได้แน่นเป็นก้อนแข็งๆเหมือนพวกสนที่แบบอยู่ในกระถางเก่าๆแก่ๆนะก็พวกนั้นต้องใช้แรงเยอะ รากของเมเปิลเนี่ยไม่ค่อยไม่ได้แบบอัดแน่นขนาดนั้นแต่ก็มีนะครับบางต้นต้นใหญ่ๆเนี่ยโหเหนื่อยนะฮะการรื้อทีนี่ไม่ธรรมดาครับ จริงๆก็ยังพอมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับในการเจริญเติบโตจนเห็นเกรนของดินเนี่ยยังมี ดินที่เป็นเม็ดๆอยู่ยังไม่ทันย่อยสลายเลยนะครับแต่ว่า ไหนๆก็ เรามาถ่ายทำวิดีโอกันแล้วเนี่ยก็อยากให้ดูให้ครบนะครับให้หลากหลายรูปแบบเลยครับ อ่ะ ครับ จะเห็นว่าเมเปิลนี่ก็ รากเดินดีนะเดินเยอะเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ ตัดรากนะครับ ก็จะไม่ใช้กรรไกรแพงๆกรรไกรที่ใช้พรูนิ่งต้นไม้นะครับ เพราะว่าการตัดพวกนี้ก็อาจจะไปเจอหินเจอกรวดก็กรรไกรก็จะเสื่อมคมได้นะครับ เดี๋ยวคนรับกรรไกรให้ผมอย่างเช่นน้องบูมเนี่ยเขาจะ บ่นเอา <laughs> นะครับบ่นหลายรอบแล้วด้วย อ่ะ เหลือแค่นี้เองนะครับ แทบจะไม่มีดินหลงเหลือเลยสักเม็ดหนึ่งนะครับ นะฮะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตดันเจ้าพวกนี้ไว้ข้างๆก่อน นะครับปึ๊บ อ่าเจ้าจิ๋วเรามาแล้วนะครับอันนี้กระถางก็นะครับเราใช้ใบเดิมจริงๆไปขัดไปล้างก็ดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำอีกทีนึงจะได้ ประหยัดเวลาในตรงนี้นะครับ ก็จะมีการยึดก้นยึดรูไว้ฮะลวดตะข่ายค่อนข้างใหม่อยู่นะครับก็ใช้แบบนี้เลยใช้แบบเดิมนี่เลยนะครับใช้ลวดนะครับลวดเส้นเล็ก ที่มีพลังสูงซึ่งผมไม่มีนะวันนี้นะก็จะใช้ลวดเป็นลวด ตัว ธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ การยึดเข้าไปครับ แล้วก็เปิดลวดนะครับในการพร้อมพร้อมรับ เมเปิลกลับเข้ามาในกระถางครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวแค่นี้เองครับ ใส่ดินครับ นะฮะ จังหวะนี้ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไม่อยากบังกล้องเนาะเอาไงดีอ่ะตรงนั้นครับดับบดนะครับ บดมาลงไป ปึ๊บ ดันมาลงไป จัดหน้าให้ดีๆครับจัดหน้าให้ดีๆนะครับหลังจากนั้นจะเอาลวด ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะฮะมายึดครับก็พยายาม พยายามหาทางซอกแซกขึ้นมาตามสันรากนะฮะก็จะสวยกว่าครับถ้าเกิด ผ่าขึ้นมาเลยก็จะ เห็นลวดขวางหูขวางตานะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองหาสันรากกับหาจุดที่ รากได้พาดผ่านต้นนะครับเขาจะได้มีน้ำหนักในการยึด มีแรงในการยึดนะครับ ขออนุญาตหมุนเข้าหาตัวผมนิดนึงจะได้ยึดแน่นๆได้ครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าลวดเนี่ยชอบขาดว่าไม่ได้ใช้ลวดที่เป็นลวดทองแดงลวดอะไรพวกนี้ที่มีความเหนียวพิเศษนะครับ อ่า ครับอาจจะมีโยกบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาต้องมาอัดดินกันเข้าไป เอาให้เต็มที่เลยนะครับ ใส่ดินให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ขยับต้นลองโยกต้นนิดหน่อยนะเพื่อลองดูว่าเฮ้ยดินเข้าไปใต้ก้นไหมนะฮะมีการติดขอบนอกแล้วหรือยังนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้ ขออนุญาตยก ถาดดินหลบไปก่อนนะครับ ก็จะกลับมานะฮะเป็นเมเปิลที่ทำการริดใบไปแล้วนะครับทำการเปลี่ยนดินไปแล้ว หลังจากนี้นะครับ เราก็ไม่ควรจะไปลุยแดดเข้มนะครับ ให้น้ำแบบสม่ำเสมอ ฝรั่งใช้คำว่า plenty นะครับ plenty of water นะครับ ก็คือให้ไปเลยเยอะๆนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่อยากให้หลบร่มนะไม่อยากให้หลบร่ม เพราะว่าถ้าร่มเลยเนี่ยใบใหม่ที่ออกมามีแนวโน้มที่จะไม่แดงสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เลี้ยงในที่ที่มีแสงสว่างนะครับ แต่ไม่ร้อนกันแล้วกันนะครับพยายามลดลดปริมาณการคายน้ำของต้นนะครับ ซึ่งจริงๆเราทำไปแล้วล่ะ เราทำการริดใบไปแล้ว เพียงแต่ว่าอากาศร้อนบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลให้ดี ถ้ามันแห้งปุบปับนะรากที่เราตัดเมื่อสักครู่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ พอรากรากเขาเหลือน้อยเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการช็อกได้นะครับ ครับก็เป็นเทคนิคการเลี้ยงเมเปิลนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการดูแลรักษานะครับนะครับ การดูแลรักษาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของแมลงนะครับแมลงกินใบทั้งหลายก็หายานะครับ หายาแมลงทั้งหลายเนี่ยมาพ่นให้มีกลิ่นนะพอมีกลิ่นเหม็นๆแมลงก็จะไม่ค่อยมานะครับก็มีพวกเชื้อรายากันเชื้อราบ้างนะที่เป็นพวกส่วนผสมของทองแดงนะครับ ก็ผสม ฉีดพ่นที่ใบนะครับ ฉีดพ่นที่ใบไม่ใส่ที่ดินนะครับ ฉีดพ่นที่ใบนะตอนค่ำๆนะครับอย่าอย่าฉีดตอนที่อากาศร้อนนะครับ มีแสงแดดยิ่งไม่ควรนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมนะครับ Bonsai Hunter ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ Request ที่ส่งกันเข้ามาว่าอยากได้วิธีการดูแลรักษาเมเปิล วันนี้มาจัดให้แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ